สบายดีป้าลุงพบกับซองน้องมิตรป้าลุง
ซักเครื่องซักผ้าใส่ยาพ่อ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่กัน น้องมิตรก็มา หน้าน้องมอดป้าลุงไง ได้ของมาฝากน้องมอด
สบายดีเออ
ฝากน้องมอดน้องเยี่ยม น้องบีด้วย
สบายดีปะลุง นี่ บ่าวตากับบ่าวมิตรพากันมาเล่นน้ำน้องเยี่ยมแล้วครับน้องมดน้องมี่นี่
แซ่บบ่
สบายดีป่ะลุง
บ่ มาพี่ท่ามา
น้องวี่อยู่ให้เอากับบ่เอาอีกแล้วได้ไหน
เดี๋ยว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  ให้น้องเยี่ยมมาครับให้น้องเยี่ยมมาครับ
เออมาเอา
<laughs>
อ้า
เอ๊ะ
เอาให้เลิกก็ได้ เอามาเล่นทีมา
มากับบ่ตาปะลุงไง
บ่บ่ตามาแล้วโยเอ่อ ถ่ายคลิปไปของได้น่ะพ่อแต่น้องมอสเนาะ
แม่น
น้องเยี่ยมกับน้องมี่ฮะก็มา เจ๊แน่เพิ่นว่า
เพิ่นมาแต่บ้าน
อันนี้อ่ะ กินตัวนี้ก่อนตัวนั้นก็มีนั่น
กินหลายได้ไปหลายได้
บ่ได้ซื้อนมมาฝากมานี่
นู่นนมอยู่ตัวนี้บ่กิน บ่กินซ้ำ เจ๊แน่เจ๊ให้น้องแน่
<laughs>
ตัวนี้เอา มาม่ามา
ได้มาม่ากับขนม
นี่ กับขนมทอดมันเลย
แม่น
เอาถั่วมาใส่ไป
บ่มีดเพิ่นซื้อมาฝากผู้สาวเพิ่น
แม่น ซื้อมาฝากผู้สาว <laughs> เพิ่นทางน้องมอดเพิ่นก็ได้
อะไร เด้ น้อง
บี้เอาใส่ถ้วย
สบายดีป่ะลุง
น้องมี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะน่ะเอาใส่ถ้วยโอ้เพิ่นสิเฮ็ดกินได้ได้น่ะ
ยอม
บ่อันน่ะของบ่าวตากันน่ะบ่าวตามีกะแลมเอ่อไอติมขนมปังแล้วกับ
แม่น
กับมะเขียบแล้วก็
ขนม
ขนมนี่เนาะเอามาฝากน้องมิมิ น้องมิดเพิ่นได้มาม่ากับทอดมันเนาะ
แม่น
แม่น
ขนม
นี่นะ <coughs> เอาเอาเอา
แซ่บบ่ แซ่บบ่
มิดมิดเอาถ้วยเอาถ้วยมาถอกสู่ผู้สาวกินได้
เอาไง
อันถอกทอดมันน่ะเด้ถอกใส่ถ้วยสู่ผู้สาวกินได้
เอาถั่วมาให้แม่เยี่ยม
กินชาถุงนี่เลยนะ
กินข้าวทุ่งก็ได้เนาะเออ กินแล้วเลย กินนะผู้บ่าวนะกว่าพอมาแรงน้ำใจเอา
ถ้าน้องเคยกับหัวควันอยู่ตอน
เออเนี่ยทั้งน้องซ้ายน้องซ้ายหัวควันนี่
น้องทราย
โอ้ยแม่น จังนอกก็สิได้พากันลงแต่เที่ยงเลยแหล้วนี่ว่าซั่น
แซ่บบ่
เดี๋ยวบอก
ลงไปแม่ยังเนาะเขาเจ้าไล่
หาย ไม่สากกระเบื้อเขาจะต่อกู เออ
ถือแก้ว
บ่มีดมือหยะอยู่บ่ ฮะ
โอ้
เขาจะเอามักคนมือหยะนะกูมือนี่
ว้า
มือหยะนะคือดุมันนะ นางมีหัวแอกแอกเธอเลย แซ่บบ่มีแซ่บบ่ ฮะ
จะขั้วเลยกับพวก
แซ่บบ่ ตอบมาชื่นใจหน่อยดิ
ปลา ปลา
ป้าจักแซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะ พุ่นเอา
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
น่า ขนมนี่เด้ขนมนี่เด้
ตัวนี้ก็แซ่บ
ฮะ
ตัวนี้ก็แซ่บ
เด้นะอันมด
เอาไว้กินเนาะเอาไว้กินตัวนี้
เอาไอติมหน่อยเอื้อยหน่อยติอย่ามันละลาย
กินไหม
อย่ามันละลายแล้วนะ
อ่ากินแล้วแล้วมันละมุนมิดหนาญาติแต่บ่ได้
ยังเขินยังเขินนะ <coughs> ปลาไว้เหิงละลายบ่ได้น่ะน้องมอสกินก็ได้อันหนึ่งนะน้องมอส
อิ่มละ
อิ่มเลยเออ
มันเปื่อยได้หมดเลยกินแล้วนะหมด
เพราะว่ามันไอติมมันอยู่
โอ้ยกินรสเยี่ยมเว้ย
มันเปื่อย
อยู่ได้บ่เหิงกินแล้วสิอายยังเนาะ
กินโอ้ยสิอายยัง
เออ เออ
อายอายคนโอ้ย
อ่าเหิงไปอันอันน่ะสิบ่ได้กินข้าวคนละเถื่อใช่บ่ว่าซั่น
มันมีข้อควันเลย
น้องมีหัวขวัญนะลุงเอ้ย เอฟ ซี แม่นมาว่าให้พาน้องมิตรไปหยอกสาวแหน่เพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยว่าบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวบ่ตาจัดให้ว่า
อัน บ่ได้ซื้อข้าวปุ้นมาสั่งปลาลุงเอ้ย
มื้อนี้มากะทันหันเนาะ
เพิ่นว่าให้ซื้อข้าวปุ้นมาตามสุกิน
แม่นมื้อหน้ามื้อหน้าอดใจแล้ว
มื้อหน้ามื้อหน้า
บ่าวต้าให้แม่ตาเพิ่นซื้อเครื่องมาเฮ็ดน้ำขนมจีนอยู่เนาะน้ำยาป่านี่ คันคันเพิ่นสิลือเออคันคันเพิ่นสิซื้อมาได้คันเพิ่นลืมแล้วก็แจ๊บ คันว่าเพิ่นซื้อมาก็มื้ออื่นเดี๋ยวให้น้องมิตรเอามา เอาน้ำขนมจีนน้ำยาป่ากับขนมจีนนะ
เฮ็ดจังได๋กูเดี๋ยวนี้ฮะ
มาสู่ผู้สาวกินเนาะมื้ออื่น บ่าวตาตั้งใจว่าอยากซื้อไปเฮ็ด ไปฝากเฒ่าแม่เฒ่าตาในทั้งบ้านสมิวเนาะบ่าวตาว่าอยากลงมาเยี่ยมบ้านแหน่
แซ่บบ่ กินขนมยังก็จนแขวเบิดนะพี่
กินขนมยังน่ะ
ม่วน
แต่เบิ่งเขียวลองมีนะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เด้
มีมีแนมมาหาอ้ายดูนะ มี นี่ เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นยัง
น้ำมันละลายอยู่
เพิ่นยังมักกับของเล่นเพิ่นอยู่นะ
เข้าบ้านก่อนแป๊บนึง
นี่ น้องมดจะไปไสน้องมด
เข้าบ้านสากแวดก่อน
กินเยอะ
เข้าบ้านสักแบตก่อน แบตเบิดบ่ตอนนี้ เออถ้าเขาไปพร้อมกันก็ได้ ยินบ่
บอกอีแม่เขา
น้องมด
ถ้าเขาเขาก็ได้หมด
ถ้าเขาพร้อมกันก็ได้
ถ่ายคลิปแล้วหมด
เออ จังไดจังเข้าไปพร้อมกันก็ได้ น้องมิตรว่าสิพา
จะว่าเพิ่นจะปล่อยโอกาสมาจัก
สงสัย น้องมิตรว่าสิสิพาผู้สาวไปพิจลิงเดี๋ยว
เออล่ะ
ไว้ยังเราไปใส่เบ็ดกบมันดิ
เออน้องมีหัววันนี้
ลงไว้
หัวอีกขนาดป้าถ้าแม่นยังเนาะ นี่
เสียบ่
เพิ่น เพิ่นกำลังอินกันอยู่ตอนนี้ ทั้งน้องมี่น่ะ
กินอย่างเดียวเพิ่น
กินอย่างเดียวทั้งนั้นถามแซ่บบ่บ่จัก กินอย่างเดียว <laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีแน่เนาะคันเศรษฐกิจดีคือช่วงไปขายตลาดน้อยยังว่าแบบว่าหาเงินหาคำได้น่ะ
แม่น
บ่ตาสิจงขนมมาให้น้องมีหลายๆนะมาฝากน้องมีแต่ช่วงนี้มัน
แม่น
คือว่าละโควิดไปเลยไงอยู่บ้านนั่นละบ่ได้หาเงินหยังเนาะ นี่ อันคือช่วงก่อนน่ะขนมกินน่ะเพียบพอไปขายตลาดเด้บางเทื่อก็เหลือมา
นะไปทางใดบัดนี้
นี่
กินนะ
กินน้ำ เออกินน้ำเองก็เป็นอีก นี่ บางช่วงหลังๆนะป้าขนมขนมหวานขนมยังมีครบ
เหลือมากก็จะมีผู้กินของตลาดบ่ตะ
เหลือมาจนบ่มีผู้กินมันนะ ขนมตลาดไง บางมื้อก็เหลือน้อยบางมื้อก็เหลือหลายนะ อยากได้มาฝากน้องมีเด้คือสิคัก <coughs> เออ ขนมเหลือมาน้องคิดกินบ่บอกบ่อยากนะจน
จนได้ให้เขาเจ้าแถวขัง
ให้เฮือนใกล้เคียงเนาะ
เพื่อนนั่นแหละ
แม่นบางมื้อเหลือหลายน่ะก็ให้เฮือนใกล้เคียงบางมื้อเหลือน้อยน้องคิดหิว ก็ให้น้องคิดเนาะ คือ แบบน้องมีนี่ไปพ่อฟาดคักแล้วนี่
แม่นคันจุ่มเขาน้องมดอยู่ใกล้ในฟ้าตัวสันสิกินไปเลยยันเจ้าบ่อยากอยู่
เออแม่น แม่น
กินแต่ ของเก่า บ่ตาเรือมา
โยบ่เก่าดอก
บ่ตาเรือมามีแต่ขนม
ไปขายบ่ฮอดมื้อเนาะ
ไปขายบ่ฮอดมื้อเครื่องมื้อ
เออ แม่น มาม่าคือบางเทื่อ หากินบ่ทันพอได้ต้มมาม่าบ่มีเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นได้บ่หลายเนาะ
แม่น
ได้ได้มาบ่หลายคันมีอีกแน่ก่อนเพิ่นสิเอามาให้เป็นแก๊สดอกช่วงนี้เพิ่นยังบ่มีเงินปานใดช่วงนี้ก็
ได้มาบ่หลาย แม่นยังสดอยู่
ช่วง
ยังที่ทำยำยำ
ยังสอดอยู่บ่ลุงเอ้ย
แม่น
มื้อนี้บ่ได้นมมาฝากน้องมิมี่ซ้ำได้กินนมหรือบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว เอ้อ มื้อน่ะได้ได้จักมื้อแพ็คหนึ่งมื้อหนึ่ง
จักโอ้
แพ็คหนึ่งบ่กำหนดมื้อเลย
มือว่านนี่แม่ไปกับเบิดซับกล่อง
โหนเบิดสามกล่อง
ว่า
ว่า แปลว่าแพ็คหนึ่งนี่
ประมาณสองมือ
มี ประมาณสองมื้อแพ็คหนึ่ง
กินเก่งขนาด
อืมโอ้พอพอพอหาเงินมากก็โฮมให้แต่ผู้เดียวแล้วบ่เนาะแด่ผู้เสื้อสีฟ้าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิฟ้า
แม่น
อันนี้ก็แม่นอันนั้นก็แม่น
อันนั้นก็โอ้อันนั้นสีฟ้าใหญ่อะนะ อันนั้นสีฟ้าใหญ่เด้ทั้งแม่น้องมอดเพิ่นหากันมา
หากนมาตะรวม สบายดีพี่น้อง
เด้
เพิ่นฮักกับมันแต่บ้า
มาทางใดปะ
ป้ามาตะรวม
มาแต่รวมอ๋อวันอาทิตย์เนาะเพิ่นเพิ่นเข้าศาสนาคริสต์เนาะ
วันอาทิตย์แม่
เพิ่นรวมวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่แบบ บ่ได้เฮ็ดเวียกกันเนาะ
ก็ร่วมได้ร่วมแล้วก็มาเฮ็ดเวียกบ่เป็นหยัง
อ๋อแม่นแต่เช้าแม่นบ่ได้เฮ็ดเลย
เราบ่ได้เฮ็ด
เออ
ร่วมแล้วล่ะก็
รวมอยู่ไสจะไปรวมแต่เก่า
บ้านนี่เด้เรือนจันแก้ว
เสือได้ได้คะแนน ไอเสือ
อ๋อ
ไอเสือ
คืออาจารย์แก้ว
โดย
อาจารย์แก้วเพิ่นผู้เสียไปบางก่อนนะ
แม่น
เออ
อืมร่วมเฮือนเมียเพิ่น
แม่น อืม
เบิ่งน้องพี่เพิ่นกินไปแต่แซ่บไปเลยเพิ่น
พอดี แม่น
เจ้าอ้ายอื้อน้ำลายอยู่บ่
ว้าถ้าจะมามาแม่มเด้อ เด้น่ะเหลือสองอันพอดีเลยให้แม่ทามอดกับน้องเยี่ยมให้น้องสะใภ้ น้องมิตรก็
น้องสะใภ้
เนื้อซาน ว่าที่น้องสะใภ้ก็เดียว
คือแกกินเอง
โอ้สั่งให้น้องมอดติดแอร์ไปเลยอ่าเจ้า
มันฮ้อน
ติดแอร์โล่งแล้วเนี่ยก็จะเออเลยจ้ะ นกบินไกลมากมันก็จะบ่ไปใช้แล้วมันเย็น
จะบ่อยากไปหาหนกไก่
เออ เออ ติดแอร์นั่นนะก็จะบ่ได้ไปใช้แล้วจ้ะ อ่าเพิ่นเมื่อยแห้งเลยผมเพิ่น ฮ้อนแห้งเนาะเพื่อย่างเขามาฮอดเนาะปะ ไกลเติบ
ไกลเติบ
เออ
รวมแล้วล่ะค่ะมา
อืม
มีร้อยแก่เขามา
อืม
เขาไป
ทางผู้บ่าวเพิ่นเป็นห่วงผู้สาวยันหากินบ่ทันเพิ่นซื้อมาม่าเอาให้เพิ่นว่าอ่า
เฮ้ยจะหัวอีกเลย
เหลืออีก
เพิ่นว่ายังสอดอยู่คันคันบ่สอดเนี่ยเพิ่นสิซื้อมาให้เป็นแก๊สนะตอนนี้ยังสอดมาก็เลยได้แต่เป็นห่อพุ่นน่ะ คันบ่สอดนี่เป็นแก๊สไปเลยพุ่นน่ะเฮ็ดได้สร้างคะแนนไว้ก่อนนะเนาะ
หาคะแนนหาจักได้เท่าไรเลย
จักได้เท่าใดแล้วนับหนึ่ง สอง สามเนาะบ่ <laughs> จดไว้หน่อยเด้อ คันได้คะแนนเท่าใดก็บอกกันแหน่ว่า ฮ้อนหลายแดดเอ้าโอ้ยเนาะ
เอาพ้นขึ้นก็ตกน้อยเดียวนะ
แม่นลุงลุงไปยังกบบ่คืน
เป็นยังก็เต้นหายาง
อ๋อแม่นแม่นเห็นเห็นน้องเยี่ยมเพิ่นกับน้องมีบ่
แมน
ไปบางเช้านี่ไปบ่ทันโอ้ยว่าถ้าบ่มีดไปบ่ทันเนาะถ้าเพิ่นไปโนนสูง
โอ้โห
แม่น
อ่า
เตรียมเครื่องแล้วไปแม่มิตร บ้านสวยหนาเพิ่นว่าโอ้บ่ทันซาเยี่ยมอะเนาะ <laughs>
โอ้ย จะกินจะก็แล้ว
เออ
นี่เอ้ย แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บ
เอิ้นเอิ้นมาแต่แรกเพิ่นบ่บ่มาอีกได้
แซ่บ เอิ้นตอนแรกไอ้ตาพามามามีมีกินกะแลมเนาะอ้ายหือบ่
<laughs>
<laughs> หือบาดมาเห็นกะแลมฮ่าฮ่า
มาเฮานี่ก็สมมาพาควรและปะโลยน้องมิกก็ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิกด้วยเด้อปะลุง
ฝากกดติดตามกดแชร์กดแชร์ช่องบ่าวตาและช่องบ่าวมิตรเด้อป้าลุงสบายดี